มันจะมีวันหนึ่งอะค่ะที่ว่าต้องไปทำงานที่เกาะพีพี โดยที่จะต้องนั่งเรือสปีดโบ๊ท แล้วคือส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนที่แบบไม่ชอบนั่งเรือ ด้วยความที่เมาเรือด้วย แล้วก็ วันนั้นบังเอิญว่าคนเยอะมากด้วยค่ะในเรือประมาณ 30 เกือบ 40 คนได้ มันทำให้เราแบบเริ่มจะปวดหัว เริ่มจะรู้สึกไม่ดีอะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่จำเป็นจะต้องไปเนาะ เราก็เลยแบบ ลองเปลี่ยนความคิด ดูดีไหมว่า เนี่ยเราจะหาจุดดีหรือว่า หาความสนุกอะไรได้บ้างจากการนั่งเรือสปีดโบ๊ทในครั้งนี้ ซึ่งมันใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง จากท่าเรือไปถึงเกาะพีพีนะคะ แล้ว วันนั้นน่ะบังเอิญว่าคลื่นแรงลมแรงด้วย มันจะทำให้แบบเรือมันกระดอนเนาะ มันจะแบบบัมบัมไปตลอดทางเลย แล้ว เราก็เลยแบบ จินตนาการว่าเราเนี่ย เล่นเครื่องเล่นอะไรสักอย่าง แล้วมันต้องมีแบบจังหวะที่มันแบบบัมบัมบัมไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปลี่ยนให้มันเป็นความสนุก พอวันนั้นนะคะ ไปถึงจากท่าเรือไปถึงเกาะพีพีแล้ว ก็ ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าแฮปปี้ขึ้น คนรอบข้าง คนที่นั่งบนเรือ คนที่ไปด้วย เขาก็รู้สึกดีอะค่ะ ที่เราไม่แบบ ไม่หงุดหงิด ไม่เหวี่ยง ไม่วีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ทำให้คิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าเราเปลี่ยนความคิดของเราเมื่อเราเจอกับสถานการณ์ที่เราไม่ชอบ คือเราเนี่ยไม่จำเป็นใช่ไหมคะว่าเราจะต้อง เจอเหตุการณ์ที่เราจะต้องแบบชอบหรือว่าถูกใจไปซะทุกวัน มันก็ต้องมีบ้างเนาะที่แบบเจออะไรที่เราไม่ถูกใจเราไม่ชอบ ถ้าเกิดเราเลี่ยงไม่ได้จริงๆอะค่ะ เราลองเปลี่ยนดูนะคะ ว่ามองหาดูว่า สถานการณ์หรือเหตุการณ์เนี่ยที่เรากำลังจะเผชิญ มันมีข้อดี มันมีแบบ ความสนุกอะไรบ้างที่แบบจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แล้วก็มองในจุดนั้นแทนนะคะ เปลี่ยนโฟกัสเหมือนที่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆนะคะว่า พอเราเปลี่ยนโฟกัสปุ๊บไปมองในสิ่งที่มันดี ทุกอย่างมันก็จะดีเองค่ะ ลองดูนะคะ